จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามี mod ปลูกผักในเกม Minecraft สวัสดีครับผมดีมเกมเมอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจก mod ปลูกผักในเกม Minecraft นั่นเองครับผม ซึ่งมันจะมีอะไรกันบ้างไปดูเลยดีกว่านะผม แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไป โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่ง mod นี้อย่างที่ผมพูดไปนะผมเป็น mod ปลูกผักนั่นเองครับผมปลูกผักนะครับผมโอเค ซึ่งก็จะมีผักต่างๆ นั้นมาให้เราปลูกกันนะครับผมแล้วก็มีอาหารมาให้เรา craft กันด้วยนะครับผม ซึ่งวิธีการหาผักพวกนี้ก็สามารถหาได้จากพ่อค้าขายผักเลยนะครับผมแล้วก็ขายเมล็ดด้วยนะ ซึ่งก็จะประมาณนี้ออกมา ซึ่งเราสามารถหาเมล็ดแล้วก็เอามาล่อมาแลกของกับพ่อค้าได้นะผมแล้วซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับพ่อค้าขายเมล็ดนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับผมจะเป็นอาหารแล้วก็ พืชผักต่างๆนะผมซึ่งเราสามารถ craft ได้จากโต๊ะ craft เลยนะครับผมโอเค ส่วนต่อไปนะผมเป็นพวกผักนะผมซึ่งพวกผักก็จะมีเห็ดด้วยนะครับผมโอเค ซึ่งก็จะมี กระหล่ำแล้วก็สับปะรดข้าวโพดแล้วก็ องุ่นนะครับผมโอเค ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถกินได้ผมแล้วก็จะเพิ่มสถานะให้เราด้วยนะครับผม จะเพิ่มสถานะให้เราด้วยนะครับ โอเค แล้วนี่คือองุ่นนะ ดูส่วนต่อไปเลยดีกว่านะครับผม ส่วนต่อไปนะผมจะเป็นต้นเชอร์รี่นั่นเองนะครับผมถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเค ซึ่งต้นเชอร์รี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค ส่วนต่อไปนะผมจะเป็นพวกน้ำผลไม้ต่างๆ ที่มีให้เรานั้นได้ craft กันนะผมซึ่งก็จะมีเยอะมากๆเลยผมซึ่งก็จะมีประมาณนี้เลยนะโอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะผม ส่วนต่อไปนะผมนั้นจะรีวิวพวกความสามารถของพริกแล้วก็มะเขือเทศผมมารีวิวพริกกันก่อนเลยดีกว่าผมซึ่งพริกเนี่ยสามารถ เพิ่มสถานะความไวให้เราได้ผมแต่ว่าจะอยู่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับผมโอเค ซึ่งนี่ก็คือความสามารถของพริกนะผมเมื่อเรากินเข้าไปแล้วนะผมโอเค ซึ่งก็มีประโยชน์มากๆเลยนะผม สำหรับ mod นี้เลยนะครับผมโอเค ส่วนต่อไปนะผมจะเป็น มะเขือเทศนะผมมะเขือเทศนั้นสามารถปาได้นะผมซึ่งก็สามารถปาได้เหมือนกับลูกบอลหิมะเลยนะผมซึ่งเมื่อเราปาไปเนี่ยมันนั้นก็จะ drop เมล็ด มะเขือเทศด้วยนะผมซึ่งก็สามารถให้เราไปปลูกได้ต่อนะผมโอเค แล้วนี่คือเมล็ดมะเขือเทศ ประมาณนี้แหละครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเค ซึ่งสำหรับคลิปนี้นั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ซึ่งถ้าผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายโอ้โห